สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาบำรุงมะเขือพวงนะคะ สังเกตไหมว่าใบเหลือง ใบเหลืองนี่คือปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้บำรุงเลย แต่ว่าตอนนี้ก็หันจะมากินมะเขือพวงนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มาก เนี่ย แต่ว่าใบมันเหลืองเนาะวันนี้เล็กจะมาบำรุงด้วย เนี่ยค่ะ จะใช้ อี เอ็ม อันนี้น้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ หนึ่งถังจะใส่ อี เอ็ม ลงไป ผสมในน้ำนะคะ สิบถึงยี่สิบ ซีซี แล้วก็ใส่ตัวนี้ค่ะ นี่ ไคโตซาน เป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารเสริมไคโตซาน สกัดจากพวกกระดองปูนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะคะ ใช้กับข้าวพืชไร่ไม้ผลได้กล้วยไม้ไม้ดอกพืชผักนะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นคือมันจะออกลูกออกผลเนาะท่านผู้ชมมันจะใช้เนี่ยค่ะ สิบถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะ ก่อนใช้ก็เขย่าก่อนนะคะ ค่ะประมาณจะเป็นไคโตซานฝาแดงนะทุกคน นี่ ใส่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเล็กต้องเท มันเยอะไป ประหยัดมากเลยค่ะ ตัวนี้เพิ่มผลผลิต อันนี้เร่งการเจริญเติบโตได้จริงนะคะ ทุกคน มะละกอเล็กที่ลดไปนะคะ ใครดูคลิป คือใช้แล้วมะละกอแบบคือโตผลยาว แล้วสุกไวมากๆ อันนี้หลังจากที่เราอันนี้แล้วนะคะ เราก็จะผสม ทำให้มันให้ให้พวก เอ่อ สารสกัดที่เราใส่ไปเมื่อกี้ อี เอ็ม กับไคโตซานนะคะ คือผสมกันกับน้ำเข้ากันได้ดีก็คือเล็กจะเอาไว้ใช้รด ต้นไม้ มีชวนชมด้วยนะคะ ยังไม่สวยไม่ได้ดูแลค่ะ เดี๋ยวเราจะลดด้วย เดี๋ยวจะเอาหญ้าวัชพืชออกก่อนเนาะเนี่ยค่ะ ใช้ฉีดพ่นด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะเอาฟอกกี้อ่ะ มา มากรอกนะคะ แล้วก็ฉีดฉีดพ่นตามดอกตามอะไรเงี้ย ทุกๆห้าถึงเจ็ดวันนะทุกคน ทุกๆห้าถึงเจ็ดวันทำแบบนี้ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูหลังจากนี้นะคะ นี่มะเขือพวงคือมีประโยชน์มาก ออกดอกก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากมายเนาะ เพราะว่าใบมันยังเหลืองอยู่ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยใกล้ๆกันนี้รักมากก็คือเป็นกุหลาบสีม่วงนะคะ กุหลาบม่วง เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัด เดี๋ยวจะมาตัดนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะลดนะคะ กุหลาบม่วงชอบ มันมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ก็ลดลงไปช่ำๆนี่บำรุง อี เอ็ม ช่วยปรับปรุงดินด้วยนะคะ เร่งโตใบเขียวสวย รวมกับไคโตซานเล็กไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะคะ ก็ดินตามธรรมชาติเลยค่ะ ก็บำรุง เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจากนี้นะคะ พืชอื่นๆก็ได้เช่นกันเนาะ ก็จะมีอันนี้เพิ่งถอนหญ้าไป เนี่ยค่ะ กุหลาบ นี่ ก็จะเอามาลดเหมือนกัน แล้วก็นั่นก็เป็นกิ่งตอนของมะนาวน้ำผึ้งนะคะ นี่ตอนไปประมาณ เจ็ดแปด กิ่งค่ะ ก็จะมีคนที่อยากได้นะคะ มะนาวน้ำผึ้งเนี่ย ก็ใส่ถังไว้เมื่อกี้ที่ผสมนะคะ ก็ที่ผสมอาหารเสริมของพืชนะ ก็จะเอามาลดนะคะ นี่ ลูกใหญ่มาก มะนาว หน้าแล้งกำลังจะแพงนะทุกคนจะไม่มีมะนาวละ นี่ ลูกใหญ่มากค่ะ เก็บไปก่อนนะนี่คือดกมาก ทางโน้นก็มีเนี่ยกิ่งตอน แล้วก็จะเอามาบำรุงนะคะ ที่เราเทไว้เยอะๆ นี่กุหลาบ ถ้าเอามาลดก็คือใบมันจะใหญ่สวยสดนานด้วย น้องไคโตซานช่วยได้จริงค่ะ เดี๋ยวเล็กเอามาลดนะคะ นี่ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปหลังจากนี้ให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวเล็กจะตัดแต่งกุหลาบ แล้วก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าบำรุงไปแล้วเป็นยังไงเนาะ มานี่ก่อนไป สวัสดีครับ มาดูแม่เหรอลูก มาดูแม่ถ่ายคลิปเหรอ ฮะคนเก่งกินหรือยัง ฮะกินเปียกหรือยัง อืม อิ่มแล้วมาขอบคุณ ค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า